สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านนะครับ วันนี้มาให้ดูท้ายนะครับ ชุดนี้ก็เตรียมจัดส่งให้นะครับ ประมาณยี่สิบกระบอก ยี่สิบเกือบสามสิบเลยนะครับ ชุดนี้ ก็จะมีไม้กระพี้เขาควายนะครับ แล้วก็นี่เป็นไม้ พยุงนะครับ ไม้มงคลนะครับ เนี่ยก็กระพี้นะครับ นี่เป็นไม้สักนะครับ ประมาณนี้ ด้านหลังนี่จะเป็นไม้ประดู่นะครับ นี่นะครับ ประดู่ นี่กำลังทำสีได้รอบรอบเดียวนะครับ ด้านหลังนี่ก็จะมีไม้ชิงชันนะครับ นี่นะครับ ไม้ชิงชันน่าจะเป็นกระบอกนี้นะครับ นี่จะเป็นไม้ประดู่กับไม้สักนะครับ นี่ไม้กระพี้เขาควายนะครับ ทรงลูกซองนะครับ มีลูกทรงลูกซองอยู่ประมาณสิบห้ากระบอกนะครับ ชุดนี้เป็นนอกนั้นจะเป็นมือสอดนะครับ มีทั้ง ไม้สักกระพี้เขาควายแล้วก็พยุงนะครับ ชุดนี้ เตรียมจัดส่งให้ลูกค้านะครับ มีเจ้าของทั้งหมดนะครับ ตัวนี้จะเป็นงานสั่งจองนะครับ สั่งได้นะครับ ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ วันนะครับ เดี๋ยววันนี้พรุ่งนี้น่าทำสีน่าจะเสร็จนะครับ น่าจะส่งให้ประมาณวันศุกร์หรือเสาร์นะครับ ชุดนี้ ลูกค้าที่สั่งไว้นะครับ สนใจก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ ที่เบอร์โทรหรือว่า ไอ ดี ไลน์ นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า ศูนย์ สอง หก สาม สาม แปด นะครับ เบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ เบอร์เดียวกันเลยนะครับ หรือว่าจะทักเข้ามาที่ Facebook ก็ได้นะครับ Facebook ผมจะชื่อวิษณุชาวเวียงนะครับ นี่นะครับ ของลูกค้าท่านใดเดี๋ยวผมจะโทรแจ้งอีกทีนะครับ ชุดนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ช่อง YouTube วิษณุชาวเวียงนะครับ สวัสดีครับ